ชีวิต ยี่สิบห้า ปีเมียฝรั่งคิดว่าได้ผัวฝรั่งแล้วสบายเนาะเดินมาอยู่ในต่างแดนนะคะเติมความสุขคือสู้ อ่าการที่ได้ผัวฝรั่งเมื่อก่อนอืมความฝันของหญิงไทยก็อยากได้ผัวรวยแหละยายจ๋านะคะชีวิตเนาะยี่สิบห้า ปีเดสสำหรับพี่นะคะมาอยู่ตอนนี้ตอนนี้พี่ก็ห้าสิบหกปีห้าสิบหกปีนะคะ อยู่เมืองนอกมายี่สิบห้าปี มาแรกๆอ่าสามีมีค่าตั๋ว นะคะแต่งงานเอาเรามาแล้วก็ได้เงินเล็กๆน้อยๆให้แม่สมัยก่อนนี้ก็เออได้เงินแสนนึงก็ดีใจแล้วนะบ่คิดบ่ฝันเออนะก็หวังว่ามาอยู่ต่างแดนแล้วค่อยว่ากันคงจะสบายขึ้นในชีวิตอยู่เมืองไทยผัวเก่าก็สู้ทั้งกัดกันจมฟันหาเงินนำกันเลี้ยงลูกนะคะแล้วก็ยังอีต้องมาทุบตียามอารมณ์เมาหึงหวงเนาะมันก็เป็นชีวิตที่หนักหนาแต่พอมาเจอฝรั่งแล้วได้เงินแสนหนึ่งนะขั้นต้นนะคะแล้วเขาก็เดินเรื่องทุกอย่างมาอยู่แล้วพี่ก็ได้เอาลูกมาอยู่นำสองคนพอได้ก้าวมาอยู่ที่นี่หัวใจเขาเป็นหัวใจพระแต่แรงเงินเขาบ่ได้ถึงแต่สิ่งที่เขารักและเขาให้เขาเอามาได้ด้วยการที่กู้เงินเอาเมียมายายจ๋าเอ้ยยี่สิบห้าก่อนยี่สิบห้าปีก่อน อ่าพี่ก็มาถึงปั๊บบ้านซองเพิ่นก็เซาอยู่เนาะเซาอยู่เขาก็พูดตรงๆเขาบอกเลยว่าชีวิตฉันบ่ได้ร่ำรวยตั้งแต่แรกฉันแต่ฉันอะเงินเดือนฉันมีฉัน support เธอได้ดูแลลูกเธอได้เออเรามาสร้างครอบครัวไปด้วยกันคำว่าสร้างครอบครัวไปด้วยกันเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันแม่นบ่ยายจ๋านะคะร่วมด้วยช่วยกันอันเนี้ยเข้าใจแค่มีความรู้สึกเฮ้ยเอาลูกไปเมืองนอกนะเออนี่ก็เป็นความฝันของฉันและชีวิตฉันต้องดีขึ้นแน่นอนการสร้างครอบครัวหรือการทำงานทำการเนี่ยฉันบ่ได้กลัวหรอกกับที่จะมาอยู่ต่างแดนนะคะอยู่เมืองไทยเขาก็สู้บ่ได้หยุดได้อยู่อยู่แล้วนั่นคือความคิดโอเคตกลงนะคะทีนี้แต่งงานมาเนาะอืมก็มาอยู่ด้วยกันเขาก็ถือว่าโอเคเอาลูกเราเข้าโรงเรียนจัดการให้ทุกอย่างตอนนั้นลูกมาก็อ่าเก้าขวบนะเก้าขวบกับอ่าสิบเอ็ดขวบนะคะสองคนเนาะก็มาอยู่ตรงนี้ แรกๆก็จะหนึกหน่อยแต่เราก็คนไทยเราน่ะอดทนพออยู่แล้วนะคะเพื่อผลักดันแรกๆพี่ก็ไม่ได้ทำงานสมัยก่อนก็ไม่ได้ไปเรียนหรอกเนาะส่งลูกทำงานไอ้ส่งลูกไปโรงเรียนนะคะเสร็จแล้วอืมแฟนก็หางานให้ทำก็โรงเรียนที่ลูกอยู่ด้วยอืมพี่ไปทำงานโรงเรียนนะคะทำความสะอาดเนาะอ่าว่างก็เข้าครัวนู่นนี่นั่นก็ถือว่าโอเคสนุกสนานได้เต็มเวลาอืมได้ทำงานเต็มเวลานะคะ เนาะก็เริ่มวางแผนกันจากใช้หนี้ที่สามีส่งเงินไปเมืองไทยนะคะให้พี่กับลูกได้มาอ่าก็คือช่วยกันเลยช่วยกันเลยเนาะผ่านบัญชีทั้งสองฝ่ายพอใช้หนี้ผ่านพ้นไปอยู่สามปีเต็มๆก็คือเราอ่าเอาเต็มที่เลยนะเงินเดือนของเราเนี่ยพี่ช่วยเขาหมดเลยเพื่อที่จะเอาตัวเองก่อน นะคะก็ช่วยเขาใช้หนี้สามปีหมดพอสามปีผ่านไปเราก็มาเริ่มวางแผนกันนะคะซื้อบ้านเนาะซื้อบ้านร่วมกันจากงานคอนแทคกู้เงินของพี่แล้วก็ของเขาเขาน่าจะติดลบด้วยซ้ำเพราะว่าเขามีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะเขาอายุมากกว่าพี่สี่ปีนะคะเนาะตอนเนี้ยพี่ห้าสิบหกแกก็หกสิบพอดีเนาะในปัจจุบันนะคะเล่าเรื่องย้อนเรื่องเก่าอืมแล้วทีนี้ก็มาสร้างบ้านด้วยกันอืมมันก็เป็นชีวิตที่แบบกัดกันจมฟันอะสู้กันได้แต่หัวใจผู้หญิงเราก็คืออดและทนอยู่แล้วกับการงานขอเพียงแค่เขาใส่ใจในมุมที่เราทำอะไรไม่ได้อันนี้ยายจ๋าก็พี่ก็ได้จริงๆนะคะลูกพอเริ่มโตขึ้นเขาก็โอเคมีงานทำนะคะมีปัญหาหนักอยู่ในช่วงหนึ่งก็คือลูกมาเรียนหนังสือเนาะ ช่วงขึ้นมหนึ่งมสองอ่าเป็นทั้งสองคนเลยแต่ว่าก็ไปทีละคนนะคะเขากำลังเปลี่ยนนิสัยโอ้โหบอกเลยนะบอกเลยก็หนักเหมือนกันกลายเป็นเราจะต้องมาทะเลาะกันกับฝรั่งด้วยเกือบจะเลิกลากันตอนลูกคนที่สองเข้าวัยรุ่นนะคนแรกก็หนักแล้วอ่ะผ่านไปได้ไอ้คนที่สองเนี่ย เกือบจะได้เลิกลากันเพราะว่ามันอักอักอักเนาะในหัวใจหัวอกคนเป็นแม่จะเลวจะร้ายก็รักแล้วคำพูดของพ่อจะพูดเสมอว่าเออเธอน่ะเลี้ยงลูกตามใจมันก็ผิดจริงๆแหละที่เราเพราะว่าเราเราเรามองว่าอันนั้นยังไงก็พ่อเลี้ยงไอเราเป็นแม่จะชั่วจะดีเราก็ให้กำลังใจลูกเพื่อที่จะนะเออนี่คือหัวอกแต่จริงๆแล้วเขาพูดก็ถูก แต่ถ้ามันหนักแล้วแรงเกินไปเพราะฝรั่งเนี่ยพอเวลาเขาพูดปั๊บเนี่ยตัดปุ๊ดเลยนะยายจ๋าฮึคือฮึไอเราก็ลอยให้ลูก <laughs> อันนี้แตกต่างจากยายจ๋านะฮะยายจ๋าพูดแล้วจบ ไอ้คนลอยสปอยลูกคือป๊าป๊านะฮะ <laughs> เนาะทีนี้อ่าก็เกือบจะเลิกลากันแต่สุดท้ายก็มาปรับใจแล้วก็พูดคุยกันพอลูกเริ่มสิบแปดเป็นหนุ่มเขาก็เริ่มออกบ้านกันนะคะทำงานแล้วเขาก็จะเริ่มดิ้นรนออกไปข้างนอกกันเนาะสิบแปด สิบเก้าเขาก็มีแฟนอ่าเขาก็พยายามที่จะตั้งหลักของเขาเด็กเมืองนอกอ่ะมันก็จะดื้อเป็นช่วงๆแต่โชคดีอยู่ว่าสองคนพี่เอามาอืมเหนื่อยหนักตอนวัยรุ่นเหนื่อยหนักหลายสิ่งหลายอย่างแต่พอเขาผ่านพ้นเรียนจบนะคะยี่สิบเอ็ดปีเนาะยี่สิบเอ็ดปีเขาก็มีงานทำตั้งแต่สิบแปดปีเขาก็เริ่มอ่าไปทำงานพิเศษนะคะเล็กๆน้อยๆแต่เราก็ไม่ได้เอากับเขาหรอกเงินน่ะค่าบ้านค่าช่องก็ไม่ได้เอานะคะแล้วป๊าป๊าเขาก็จะพยายามจี้ตรงนี้เขาอยากให้เป็นเหมือนลูกฝรั่ง อ่าว่าอืมเธอทำงานได้แล้วนะพ่อแม่เลี้ยงโตสิบแปดเนี่ยถ้าเป็นฝรั่งต้องออกนอกบ้านนะคะ แต่นี่เราอยู่ในบ้านก็ไม่ได้ช่วยอะไรแต่เราก็เออเอาเธอหน้าอ่าผลักดันฉันก็ช่วยเธออยู่นี่ไงเออจะไปยุ่งอะไรกับลูกฉันนะคะในความรู้สึกของแม่เนาะขอเพียงแค่ลูกเอาตัวรอดก็ดีใจนะคะอ่าแต่ลูกคนคนโตให้อยู่นะแต่ว่าจะเป็นไม่ใช่ทุกเดือนเพราะว่างั้นให้แต่ว่าเวลาให้เงินเนี่ยเรานะยายจ๋าเพื่อเอาหน้าลูกเนี่ยเออบอกว่าอ่ะไปให้ป๊าป๊านะลูกเพราะป๊าป๊าเป็นคนจ่ายค่าบ้านอันนี้ก็ถูกเพราะให้เกียรติเขานะคะเพราะให้เกียรติเขาเนาะในมุมมองของยายจ๋านะคะเพื่อที่จะให้เขารักกันเพราะเขาก็เลี้ยงมาแต่น้อยเขาก็รักนั่นแหละแต่เขาเป็นคนเข้มเพื่อที่จะสอนให้ลูกอ่าเก่งอืมแล้วก็ให้ถูกล็อกทางฝรั่งแต่เราอ่ะเป็นแม่ที่ อ่ารักลูกอยากให้ลูกสบายห่วงลูกมันอาจจะเป็นความผิดของตัวเองนี่แหละนะคะพอผ่านพ้นไปปัจจุบันเนาะยี่สิบห้าปีอ่ะมาย้อนถึงครอบครัว โชคดีนะคะยายจ๋าเอ้ยพี่มีพี่น้องแค่คนเดียวสองคนพี่น้อง ตอนที่มายี่สิบห้าปีก่อนเนาะอ่ายายนะคะบ้านพี่ก็ไม่ได้ขี้เหร่เรื่องเรื่องปัญหาของครอบครัวพอได้อยู่ก็เลยส่งเงินแม่ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่แต่จะเป็นหนักปัญหาตอนที่น้องมีปัญหานะคะโอเคทำงานยายจ๋าก็ได้สร้างบ้านให้แม่เช่นกันอืมแต่ไม่ใหญ่โตเพราะยายไอพี่เป็นคนหนึ่งที่เอาตัวเองก่อนเพราะว่าลูกด้วยอะไรด้วยแล้วปัญหาตรงนี้แต่ก็ส่งให้เป็นหมื่นเหมือนกันนะคะ ให้กับแม่อืมแล้วก็มาเจอตอนน้องรถคว่ำนะคะอ่าปัญหาใหญ่เกิดขึ้นพอแม่ก็ห่วงน้องมันก็เป็นเรื่องธรรมดายายจ๋าเอ้ยตอนนั้นแหละเป็นช่วงนึงก็เหมือนกันว่า อ่าเกิดเรื่องเหมือนกันเพราะทางนี้ก็ต้องใช้ลูกเราด้วยมันมันคล้ายๆเวลาเจอปัญหาแล้วมันพดังเข้ามาเนาะทะเลาะกับผัวอืมเกือบจะเลิกกับผัวอ่าทางบ้านก็เกิดปัญหาเงินก็ต้องใช้ พี่ก็เลยไปกู้เงินเพื่อนเฮ้ยดอกร้อยละสิบนะสมัยนั้นนะ เออโอ้โหบอกเลยว่ากว่าจะพ้นได้หลายปี <laughs> เอาซ้ายสบขวาเพื่อหลบไม่ให้ผัวรู้เงินที่ช่วยผัวก็ต้องได้เท่าเดิมไอ้ตรงนี้ก็ต้องทยอยหมุนหางานพิเศษมันก็เลยเป็นเรื่องที่ทำให้เกือบครอบครัวพังแต่มันก็ผ่านพ้นมาได้แม่พี่เพิ่งเสียปีนี้อืมก็ เป็นเรื่องเหมือนกันในเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบ้านไว้ให้แม่แต่เราความรู้สึกของเราก็โอเคถึงเราน้องคนเดียวเนาะน้องคนเดียวกันให้น้องเนี่ยพี่ไม่ได้เสียใจแต่เสียใจตรงที่ว่าพอเราไปงานศพทุกสิ่งทุกอย่างเราทำไว้ประกันนู่นนี่นั่นนะคะเขาจัดการหมดเขาพูดหมดว่าเขาอยู่ตรงนั้นเขาเป็นคนดูแลแม่ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่เมืองไทยก็ต้องเป็นของผมสิเพราะผมเหนื่อยขนาดไหนพี่ไปอยู่เมืองนอกยี่สิบห้าปีพี่ส่งมาแต่เงินไม่เคยได้เหนื่อยหนักอะไรเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องวิ่งไม่ต้องรับผิดชอบผมกับเมียผมดูแลส่วนตรงนี้ผมขอวสาร เหมือนออกคำสั่งพี่ก็นิ่งแล้วพี่ก็เฉยเนาะจริงๆในหัวใจเราบอกเลยว่าอืมนะว่าจะไปแบ่งเป็นสัดส่วนบ้านแล้วก็ตรงพร้อมที่อยู่เนี่ยเราให้เขาอยู่แล้วนะฮะในส่วนอันเนี้ยมันเป็นส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คิดว่าเออมันก็ต้องเป็นสัดส่วนไหมเพราะมันก็เยอะเกินไปนะฮะแต่สุดท้ายแล้วพูดไม่ออก แล้วเขาพูดคำนึงว่าเจ้าน่ะสบายอยู่แล้วเมืองนอกน่ะเออลูกเต้าเจ้าก็อยู่เมืองนอกเจ้าจะมาอะไร <coughs> กับของแค่นี้ แค่นี้ แต่เป็นเงินที่เมียฝรั่งพี่สาวเป็นคนหาและทำสร้างให้อยู่สบายนะฮะโอ้โหตอกจี๊ดเลยเขาก็เลยนิ่งพี่เขาก็นิ่งนะแล้วก็เลยพูดขึ้นว่า โดยจริงแล้วทุกอย่างเราต้องแบ่งคนละครึ่งเพราะมีกันสองพี่น้องและทุกสิ่งทุกอย่างนะพี่ไม่ให้เธอก็ได้เพราะว่าเป็นเงินของพี่อืมแต่เนี่ยเธอน่ะมาจัดการก่อนน่ะเธอเป็นพี่หรือเป็นน้อง <laughs> เขาก็ว่าอย่างนั้นกลัวแต่ไม่ได้จนออกหน้านะคะเงินประกันเงินประกันงานศพผ่านเนาะทุกสิ่งทุกอย่างพี่ก็ support สำรองจ่ายมันก็ต้องเคลียร์กันบ้างจริงๆแล้วนะเรื่องของอยู่ตรงเนี้ยพี่ตั้งใจให้เธอแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะเธอใหญ่โลภนะแสดงออกกับแบบนี้กับพี่พี่ให้แค่นี้ เด็ดไหมพี่น้องคะ น้องเดือดใหญ่เลยทีนี้นะคะสำหรับลุงญาติที่อยู่ข้างๆก็บอกว่าทำถูกแล้ว ทำถูกแล้วคนเราเน่ะเหนื่อยและแลกมาขนาดไหนอ่าเนาะถ้าไม่รู้จักให้เกียรติซึ่งกันและกัน อ่าลุงก็ก็ไม่เข้าข้างน้องที่อยู่บ้าน น้องก็เลยโกรธพานทุบข้าวทุบของนะฮะแล้วแต่นุสักพี่สาวก็เดินออกแล้วก็ไม่พูดอีกเลยนะพอถึงเวลาปั๊บเราก็คุยกับลุงเนาะพอผ่านงานศพทำบุญเสร็จก็คุยกับลุงนะคะว่าประเคลียร์ตรงนี้ให้หน่อยเนาะ เสร็จแล้วที่ที่เหลือตรงนั้นพี่เขาก็วางแผนขายเลยลุงเขาก็บอกว่าถ้าเธอสิขายนะของนี้มันเป็นของพี่คือว่ามันเคยชินอยู่รอบรอบเนื้อรั้วเดียวกันของแม่ที่เราอยู่ถึงจะเราซื้อแล้วก็ติดกับของลุงนะลุงก็ขอซื้อคืนเพื่อที่จะเอาไว้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วลุงเขาก็คือว่ามีฐานะนะคะเขาก็ซื้อคืนโอเคก็ไม่ได้มากมายเหมือนกับว่าไม่ได้บังเอ่อกดกดราคาอะไรเนาะก็เอาแบบสะดวกสบายใจใจเพราะมองแล้วถ้าถอยไปอยู่ตรงนั้นก็คงลำบากถึงแม้จะมีสองพี่น้องก็ตามส่วนแบ่งก็คือจัดตาราง วันที่ไปจัดการแบ่งสมบัตินะบอกตรงเลยว่าโอ้โหเหมือนกับเราก็กลัวนะคนโลภอ่ะมันมีสิทธิ์อะไรได้หลายๆอย่างคือไม่อยู่ใกล้เลยนะไม่อยู่บ้านเลยนะไปนอนอยู่กับลุงกับป้าแล้วก็พูดกับเขาในความรู้สึกเนาะลุงกับป้าก็ถือว่าดีมากๆนะคะแล้วก็ลูกชายคนโตของลุงก็ปีเดียวกันเขาก็มาจัดการให้แล้วเขาทำงานในกรมที่ดินด้วยเนาะเขาก็มาแบ่งจัดการให้เสร็จแล้วก็ซื้อขายจบน้องไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่ที่แยกออกมาแล้วขายให้ลุงนะคะจบเสร็จ ออกจากบ้านแล้วก็บอกว่าขอให้มีความสุขนะ อ่าต่อไปนี้เธอก็ยืนหยัด ใช้ชีวิตของคุณกับครอบครัวของเธอไปเพราะพี่หมดแม่ละหมดภาระและเธอก็เก่ง แล้วเธอก็ได้ในสิ่งที่เนาะแม่เสียหลายสิ่งหลายอย่างที่เธออยากได้พี่ก็ให้เธอต่อไปนี้เราก็จบกันอืมพี่ก็จะไปอยู่เมืองนอกกับลูกกับเต้านะคะอ้าวอืมแล้วแต่เขาว่างั้นเออคน เห็นแก่ตัว มั่งมีอยู่แล้วอืมนะชีวิตสบายอยู่แล้วมาเบียดเบียนแค่ของตรงนี้เขายังจิกอ่ะก็นิ่งนะคะลุงเขาก็บอกหยุดพูดกันได้ละเป็นพี่น้องกันแม่มึงนอนตายตามไม่หลับยืนดูพวกขมึงอยู่เนาะสำหรับพี่เขาก็นิ่งแล้วก็ถอยหลังมาพักที่บ้านลุงลุงก็เคลียร์เรื่องที่ดินอะไรเรียบร้อยแล้วก็ กลับนะคะเพราะว่าไปเฉพาะเลยสองอาทิตย์เนาะอ่าเคลียร์เรียบร้อย <coughs> ลุงก็โอนเงินเข้าบัญชีนะคะในสิ่งที่ตรงนี้เนาะแล้วก็ขายแบบเหมือนขายไว้ให้อ่ะเพื่อสบายใจตัดปัญหาเออนะอืมตัดปัญหาตรงนั้นแล้วก็หมั่นไส้นะคะให้กับน้องชายเนาะก็เหมือนกับเรื่องที่ เจ็บปวดในหัวใจจริงๆแล้วมีแค่สองพี่น้องไม่น่าจะเกิดปัญหาแต่ความโลภมันบังตาคำว่าโลภแทนที่จะเป็นเราที่ว่าเขาแต่กลายเป็นคนที่สร้างที่ให้ที่ส่งที่ดูแลยามลำบาก กลายเป็นคนเห็นแก่ตัวกลายเป็นคนโลภเจ้าเอ้ยกับกาลปัดนะคะความดีของคนไกลนี่มันไม่ใช่ง่ายเลยเนาะเข้าใจเลยกับความรู้สึกหลายๆคนที่มาเล่าสู่กันฟังกับน้องน้องจ๋าเนาะก็ขออ่าขอบคุณน้องจ๋าที่ให้มา ระบายเรื่องราวของพี่ให้ได้สู่กันฟังนะคะเพราะชีวิตโอ้บอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะกว่าจะสู้และผ่านพ้นนิ่งได้แม้กระทั่งครอบครัวทางเมืองไทยและก็ในต่างแดนวันนี้ก็โอเคละปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอายุเราก็ห้าสิบหกปีมากขึ้นอ่าแล้วก็คุยกับสามีว่า ถ้าเกิดเราเกษียณเราไม่ไปอยู่ที่บ้านเรามาเลือกกันเธอชอบตรงไหนอะไรมาวางแผนกันอีกทีลูกสองคนเขาก็เริ่มมีแฟนนะมีครอบครัวอยู่ที่นี่ก็แล้วแต่เขานะคะเพราะเมืองไทยเราไม่มีบ้าน อ่ากลับมาก็บอกกับสามีอ้าวแล้วบ้านเธอสร้างไว้กับให้แม่อยู่ล่ะเธอเป็นคนสร้างไม่ใช่บ้านเธอเหรอฉันยกให้น้องชายแล้วเธอใจดีนู่นนี่นั่นก็ขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าสามีก็เป็นคนอ่าปากนะ หยุดจบ <laughs> เขาก็ว่าอย่างนี้นะฮะสามีก็โอเคเคลียร์กันไปพี่น้องขาเนาะสุดท้ายบั้นปลายของผู้สร้างผู้ให้นะคะถึงคนที่รักในครอบครัวแต่เจอความเจ็บปวดแบบนี้ก็ทรมานหัวใจเด้อพี่น้องเออว่าแล้วก็ไปไปใครเจอบ้างมาเล่าสู่กันฟังเด้อ